สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบงานออกแบบดีไซน์ที่สวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ และเสียงเพลงที่ไพเราะแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเทปเนี้ยพลาดไม่ได้เลยกับรถ Honda Civic FC คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าภายในเนี่ยสุดยอดจริงๆ แต่ว่าจะมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ สำหรับรถ Honda Civic FC คันนี้นะคะ Head Unit เนี่ยเราจะใช้เป็น Head Unit เดิมของรถเลยนะคะ เชื่อมสัญญาณเข้าตัว Preamp ของ Prism รุ่น PS5 นะคะ ซึ่งจุดเด่นของตัว Preamp ตัวนี้เนี่ยคือเขาสามารถปรับแต่งความถี่ได้ถึง 5 ความถี่เลยนะคะ อีกทั้งเขายังมาพร้อมจุดตัดความถี่ของเสียงเบส ที่จะทำให้ front เดิมของคุณเนี่ยมีคุณภาพเสียงดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ในส่วนของระบบเสียงของรถคันนี้เนี่ยเราได้ติดตั้งเป็นระบบ Bi-amp นะคะ ซึ่งแอมป์ตัวแรกเนี่ยเราใช้ของ Prism รุ่น SE 4.90 นะคะ ที่ให้กำลังขับ 90 วัตต์คูณ 4 Channel สำหรับขับลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าของ Prism รุ่น SQ6 นะคะ ในส่วนของตัว Woofer หรือว่าเสียงกลางเองเนี่ยเราก็ได้ติดตั้งในตำแหน่งเดิมของรถนะคะ ค่ะในส่วนของ tweeter นะคะ เรามีการติดตั้งโดยปรับมุมเอียงเข้าหาผู้ฟังในบริเวณเสา A นะคะ เพื่อให้เวทีเสียงแล้วก็มิติในการฟังเนี่ยดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับลำโพงคู่ที่ 2 นะคะ เราใช้เป็นของ Prism รุ่น SQ 6000 นะคะ ที่เป็นลำโพงรวมชิ้น และเราก็ได้ติดตั้งในบริเวณของ Rear Deck ที่เป็นตำแหน่งเดิมของรถค่ะ ค่ะสำหรับแอมป์ตัวที่ 2 นะคะ เราใช้เป็นของ Prism รุ่น SE 1.1800 นะคะ ที่ให้กำลังขับมากถึง 1,800 วัตต์นะคะ ที่ใช้สำหรับขับ Subwoofer ของ Prism นะคะ 12 นิ้วทั้ง 2 ข้างนะคะ รุ่น SEW 122D ค่ะ ค่ะสำหรับงานออกแบบทางด้านหลังนะคะ อย่างแรกเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคุณลูกค้าเนี่ยมีความชื่นชอบในทีมของ Manchester United นะคะ หรือว่าทีมปีศาจแดงเนี่ยเราก็เลยได้ออกแบบแผงอะคริลิกงานโชว์ทางด้านหลังเนี่ยตามความต้องการของคุณลูกค้านะคะ ซึ่ง แผง sub เองเนี่ยเราก็ได้ออกแบบเป็นตู้อะคริลิกเป็นตู้เปิดนะคะ ในส่วนของทางด้านล่างเนี่ยเราก็ได้ออกแบบเป็นแผงแอมนะคะที่มีความสวยงามแล้วก็ดูกลมกลืนกันนะคะหากคุณผู้ชมสังเกตใกล้ๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าไฟ LED รอบแอมเนี่ยทั้งทางด้านล่างและด้านบนเนี่ยจะมีโทนสีที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ก็เป็นสีแดงเหมือนกันแต่มีโทนสีที่แตกต่างกันไป เพื่อมิติในการมองที่สวยงาม แล้วก็ดูมีตื้นลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะในส่วนของบริเวณโดยรอบของแผงแอมแล้วก็แผง sub เดิมนะคะ เราก็ได้มีการทำคอนโซลขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็หุ้มโดยวัสดุก็คือเป็นหนังทั้งหมดเลยนะคะ เป็นหนังสีดำเพื่อให้ดูสวยงามแล้วก็กลมกลืนไปกับตัวโครงสร้างรถเดิมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าคุณผู้ชมจะชอบเสียงแบบไหนนะคะ หรือว่าต้องการให้รูปแบบงานติดตั้งของคุณผู้ชมเนี่ยออกมารูปแบบใดนะคะ เรา Rocket Sound ก็พร้อมที่จะทำให้ความต้องการนั้นเนี่ยเป็นจริงแล้วก็ออกมาดีที่สุดค่ะ หลากหลายจินตนาการของลูกค้า เราสามารถสร้างสรรค์มาให้อยู่ได้อย่างสวยงามบนรถของคุณ
กลับเข้ามาสู่เบรกที่ 2 ของรายการกันแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ติ๊กนั่นเองสวัสดีอี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
กรอบ
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
นะคะ
ครับสวัสดีครับผม
อีกหนึ่งรอบ
อืม
สวัสดีครับผม
อาจารย์จริงค่ะ คันนี้ของร้านไหนอะไรยังไงคะเนี่ย
อันคันนี้ไม่ใช่ของร้านนะครับ
อ้าว
อ้าวไม่ใช่ร้านเหรอคะ
ครับผมคันนี้คือของ Academy Big Man Academy
อ๋อ ที่เกริ่นนามไปเมื่อช่วงต้นว่า
ครับผม
มีการรวมตัวของนักศึกษา
นักศึกษา
ของนักศึกษาครับผมแต่รถเป็นของสถาบันนะครับ
ของอาจารย์
ค่ะ
ผม
ซึ่งสถาบันนี้คืออาจารย์เป็นคนจัดตั้งขึ้นเหรอคะหรือยังไง
คือ ก็เป็นท่านอาจารย์บิ๊กแมนนะครับผมเ
อ๋
อื
ป็นผู้
อ
ม
จัดตั้งขึ้นนะครับผมเป็นผู้สอน
ตอนนี้มีนักเรียนอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้ารุ่นที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็15คนครับผม
โอ้โหก็ผลิต
15 คน
บุคลากรที่มีคุณภาพออกมาแล้ว
อ่าแล้วรถคันนี้น้องยุ่งถามนิดนึงว่าหมายถึงนักเรียนทั้ง15คนมาร่วมกัน
ครับผม ครับผม
ลุมกันเลยอย่างนี้ล่ะ
ทำรถคันนี้หรือว่ากี่คนนะคะอาจารย์
ครับผมรถคันนี้ก็คือเราให้เด็กที่เขาเรียนเสร็จเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ทำ นะครับแล้วเราวัดผลที่สนามแข่งขันเลย
ทำปุ๊บผ่านมืออาจารย์ดูก่อนว่าเป็นยังไง
เช็คตรวจเช็คอะไรพวกนี้ได้ไหม
โอเคไหม
ความระเบียบเรียบร้อยตามมาตรฐานที่ถูกต้องแล้วก็ไปแข่งเลยแล้วสุดท้าย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
คุณพระ
สุดท้าย
ได้
นี่แหละครับผม
นางได้มงมา
รางวัล รถคันนี้นี่วางแนวเสียงไว้ยังไงอะ
คันนี้เป็นรุ่น SQL นะครับ
ค่ะ
เราดังในระดับ
SQL
15 เมตร
ก็คือเขาจะมีกฎยังไงคะนี่คือยืนออกไป 15 เมตรใช่ไหมคะ
15 เมตรต้องได้ยิน
ครับผม
ตอนที่อาจารย์เอารถคันนี้ลงแข่งเนี่ยคิดว่าจะได้รางวัลไหมคะ
ครับผม ก็ไม่หวังนะครับ
หวังไว้ไหมคะ
เพียงแต่ว่าเราต้องการให้นักเรียนเราเนี่ย นะครับ ได้เรียนรู้จากจริงๆนะครับแพ้ชนะเราไม่สน
อืม
เพียงแต่ว่าถ้านักเรียนเราได้ทำ
อืม
เราก็ happy กับเขา
แล้วคันนี้นี่มีอุปสรรคไหมคะ เห็นว่าแบบรวมตัวกันหลายคนเลย
อืม
ก็มีบ้างครับนิดหน่อย แต่ก็ตามที่ น้องๆนะครับ ที่เขาได้เรียนไป
ค่ะ
นะครับ ก็คือทำตาม step ที่เราสอนเขา
ตามมาตรฐานเลย
ครับผม
แต่ว่าด้วยความที่จำนวนคนเยอะไหมเกี่ยวไหม
ใช่ มากคนมากความ
ก็ เหมือนจับปูใส่กระด้งนิดนึงครับ
มีทะเลาะกันไหมคะ
ก
แบบอันนี้ค็วรวางตรงนี้ อันนี้ผมว่าไม่ใช่
อ่า
อันนี้ผมว่ายังไม่ได้อะไรอย่างงี้
มีครับมีครับ เพียงแต่ว่าเราต้องให้เขาทดลองทำแล้วมันได้ไม่ได้
อ๋อ
เรามาตอบให้เขาเลย
อ๋อก็เป็นอาจารย์ผ่าน QC ไง
อืม
ครับผม
เนาะก็ต้องให้เขาลองทำก่อนนี้ใช่
ครับ
รถ
ไหมคะ
ครับ
คันนี้นี่ใช้เวลานานเท่าไหร่คะในการติดตั้ง
เดือน
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
นะครับผม
ยำกันอยู่เดือนหนึ่งเลยคันนี้โอ้โห
ครับผม 1 เดือน
คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า System High ในคันนี้มีอะไรกันบ้างที่ติดตั้งอยู่มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็จะมีลำโพง Mercury แล้วก็แอม
ค่ะ
Mercury
อ
นะครับผม
Mercury รุ่นอะไรเอ่ย
ืม
ก
ที่
ลำโพงรุ่นอะไร
็
ลงไป
คะ
ลำโพง Mercury R6A นะครับผม แล้วก็แอมเป็น 2400 นะครับ
อืม
ความโดดเด่นของเขาสามารถตอบสนองในย่านความถี่ต่ำได้ดี
ค่ะ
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 นะครับผม ขึ้น สู่ความถี่สูงได้ดีนะครับผม เราจึงเลือกใช้ของ Mercury เขา
แล้วแอมล่ะคะ
แล้ว
ส่วนแอมนะครับ แอมให้น้ำเสียงที่ดี นะครับผม ออกมา สามารถ matching ได้ดีนะครับ เสียงที่ความเป็นธรรมชาติได้ดี
อืม
นะครับผม
ลำโพงกับแอมนี่ติดตั้งไว้ตรงไหนบ้างอะคะ
ก็ลำโพงก็ที่แผงประตูนะครับผม
ค่ะ
คันนี้ใช้ลำโพงไปทั้งหมด เสียงกลางนี่ก็คือ 8 ดอก
เฮ้ยเดี๋ยวเห็นว่าเป็นฟังไกลด้วย
ฝั่งละ 4 ดอก
15 เมตรอยู่นะ
ครับผม ครับผม
ใช้แค่8ดอกเองเหรอคะ
ครับผม
เอาอยู่เหรอคะ
เหรอ
ได้ครับผม
ก็เยอะอยู่นะพี่คุกกี้
ครับ
อุ๊ยแต่ก็แบบอย่าลืมระยะด้วยนะ
8 ดอก
ครับ
แล้วก็เสียงเขาก็ยังฟังเพราะอยู่ใช่ไหมคะรายละเอียดครบเลย
ใช่ครับ ครบครับผม
ก็ถึงได้แชมป์ได้มงมาขนาดนี้
จัดวางไว้
ครับ
แผงประตูละ4ดอก
ถูกต้องและการตกแต่งนะคะ
อืม
Sound Concept วางไว้ยังไงบ้าง
การตกแต่งก็คือให้เสียงออกมาได้เป็นธรรมชาติได้มากขึ้น
ค่ะ
ให้เป็น direct ตรงเข้าสู่หน้าผู้ฟังเลยครับ ครับผม
ส่วนการแบบว่าตกแต่งแผงประตูที่เป็นแบบหนูเห็นแบบหนูไม่แน่ใจว่าหนังกลับหรือ Alcantara
เป็น Alcantara ครับ
เป็น Alcantara สีน้ำตาลตัดกับขอบดำ
ครับผม ครับ
เรื่องแอมล่ะคะ แอมวางไว้ตรงไหนยังไม่รู้เลย
แอม เราวางอยู่ด้านบนเลยครับผม
ซ่อนไหม ก็ตีตู้อันนี้มาใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมครับผมแอม
วางแอมซ่อนไว้ในตู้
ใช่ใช่ใช่ครับ
ซ่อนมองไม่เห็นเลย
ครับผม
มองจริงๆหลบไว้หลบไว้หลบความสวยไว้
หลบหลบนิดนึง หลบ
อ่า
เดี๋ยวจะสะดุดตาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
อาจารย์คะแล้วคันนี้นี่เขาจะได้ไปเยือนสนามถัดไปหรือเปล่า
ไปครับผม
อุ้ยตายแล้วที่ไหนอะไรยังไง
สนามไหนอะไรยังไง
สนาม
คะ
บ้างคะ
ที
รุ่นไหน่ด้วย
นวัดนครนะครับเราลง3รุ่นรุ่นใหญ่หมดเลยครับ
รุ่นใหญ่หมดเลย3รุ่นนะคะเดี๋ยวรอชมว่าคันนี้จะได้แชมป์คว้าแชมป์คว้ามงคว้าเป็นคิงมาอีกหรือเปล่า
ครับผม อืม
ส่วนตอนนี้เนี่ยเราต้องไปพักเบรกกันนะคะเดี๋ยว
ใช่ค่ะนี่เป็นแค่คันแรกเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเบรกต่อไปเราจะมาพบอีกคันหนึ่งค่ะ
คันที่3เบรกคันหน้าค่ะ